เราก็จะมาพูดถึงเรื่องโรคผิวหนังที่เราเจอเยอะมากที่สุดโรคหนึ่งในคนไข้ที่เป็นโรคผิวหนังที่เข้ามาตรวจก็คือโรคสะเก็ดเงินค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนิศา พฤฒิกุลนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องผิวหนังที่พบบ่อยที่เป็นอันดับต้นๆเลยของจำนวนคนไข้ที่มาในห้องตรวจโรคผิวหนังนะคะ ก็คือโรคสะเก็ดเงินค่ะ สะเก็ดเงินเองเนี่ยคนก็ถามมาเยอะเลยว่าจริงๆสะเก็ดเงินเนี่ยคืออะไรนะคะ สะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคที่มีอาการอักเสบของบริเวณผิวหนัง เกิดจากการที่มีการหลั่งสารสื่อประสาทผิดปกติออกมาจากเซลล์นะคะ ซึ่งไปกระตุ้นให้เกิดความผิดปกติหนาตัวขึ้นของผิวหนัง เราก็จะเรียกว่าเป็นโรคสะเก็ดเงินค่ะ โดยที่โรคสะเก็ดเงินเองเนี่ยที่พบบ่อยคือเป็นแบบแผ่นหนาขุยหนาปื้นหนาเนี่ยแหละค่ะ แต่จริงๆสะเก็ดเงินไม่ได้มีแต่แบบนี้นะคะ จริงๆก็มีสะเก็ดเงินผื่นแดง สะเก็ดเงินตุ่มหนอง สะเก็ดเงินตามซอกพับ ข้ออักเสบสะเก็ดเงินเป็นต้นค่ะ แต่วันนี้จะขอพูดถึงแค่เรื่องสะเก็ดเงินที่เป็นแบบผื่นหนาที่เราพบบ่อยหรือ Psoriasis vulgaris สำหรับการวินิจฉัยสะเก็ดเงินนะคะว่าเราจะวินิจฉัยกันยังไง ก็จะพูดถึงเรื่องการวินิจฉัยในสะเก็ดเงินที่เราเจอบ่อยที่สุดก็คือสะเก็ดเงินปลิ้นหนาเนี่ยเราวินิจฉัยก็คือดูจากอาการได้เลย หมอผิวหนังเนี่ยสามารถตรวจดูอาการดูผื่นคนไข้จะมาด้วยผื่นที่เป็นลักษณะผื่นแดงขุยหนาสีขาว ขอบเขตชัดเจน แล้วก็ดูบริเวณที่มันอยู่นะคะ ว่าอยู่บริเวณไหนก็คือบริเวณหนังศีรษะไรผม บริเวณศอกเข่า บริเวณแขนขาสะโพก แล้วก็มีที่เล็บได้บางรายมีข้ออักเสบร่วมด้วย ถ้ามีอาการของผื่นที่ชัดเจน และอยู่ในบริเวณที่พบบ่อยของสะเก็ดเงินเหล่านี้เราสามารถวินิจฉัยได้เลยค่ะ หลังวินิจฉัยก็เข้าสู่การรักษาได้เลยค่ะ ผื่นสะเก็ดเงินเนี่ยคนที่เป็นโรคนี้ส่งผลกระทบต่อจิตใจของคนไข้โดยตรง เนื่องจากว่ามันเป็นผื่นที่มองเห็นชัดที่ภายนอกนะคะ ซึ่งคนไข้เนี่ยจะมีผลต่อความเครียดในการดำรงชีวิตในการเข้าสังคมในการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะส่งผลต่อความเครียดอยู่แล้วในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ นอกจากนั้นก็คือถ้าเกิดว่าผื่นสะเก็ดเงินที่เป็นเยอะๆเป็นนานๆเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของผิวหนังแล้วนะคะ คนไข้อาจจะมีปัญหาเรื่องภายในอักเสบเรื้อรังก่อให้เกิดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองก็ได้นะคะอาจจะก่อให้เกิดเรื่องของไขมันสูง ความดันโลหิตสูงเบาหวานตามมาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันค่ะเราแนะนำรักษาคนไข้สะเก็ดเงินทุกคน เพราะว่ายาในปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายมาก สามารถควบคุมโรคได้ดีทั้งยาทาซึ่งมีหลายชนิด ยากินรักษาสะเก็ดเงิน ยาฉีดรักษาสะเก็ดเงิน ซึ่งก็มีหลายชนิดและประสิทธิภาพสูงค่ะ นอกจากที่เรากล่าวไปแล้ว นอกจากการกินยาทายาการฉีดยาก็ยังมีการฉายแสง Narrowband UVB ซึ่งเป็นแสงจากคลื่นแสงแดดเนี่ยค่ะที่สกัดออกมาในคลื่นความยาวคลื่นที่เหมาะสมในการนำมารักษาและไม่ได้มีอันตรายนะคะ อย่างไรก็ตามเราแนะนำรักษาอย่างถูกต้องอย่างต่อเนื่องเพื่อคุมโรคได้ แล้วก็ทำให้คนไข้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติค่ะ ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ก็มีทางเบอร์โทรศัพท์นะคะตามนี้ค่ะ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ตามนี้ค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อทาง Line แอดอันนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากคลินิกแพทย์หญิงนิสาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ